ครับ แล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับกับคันนี้ครับ Alphard คันนี้ครับกับชุดไฮไลท์เลยครับ เป็นชุดเครื่องเสียงแบบเต็มระบบครับ สิบ Channel ครับในคันนี้นะครับ ซึ่งนี่ครับใช้ลำโพง Focal ครับรุ่นนี่ครับ Beryllium ครับ Utopia บี อี ครับตัวนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นลำโพง high-end ที่สุดตัวหนึ่งในท้องตลาดตอนนี้นะครับ รถคันนี้นี่ทำไปนี่งบจัดเต็มจริงครับ ต้องบอกแค่นี้ครับนะครับ แล้วเรามาดูครับว่าผมอยากให้ฟังเพลงกันครับนี่ครับ ออกจาก Apple ที วี คันนี้ใช้ Apple ที วี ครับนะสั่งงานด้วยรีโมทนะครับอ่าผมกดออกไปฟังเพลงเลยครับ นี่ครับ แล้วลืมไปครับ ผมใช้ Alpine ตัวนี้ครับ เป็น processor ในการจูนเสียงนะครับ ซึ่งผม recall นะเป็น front right ครับ คือตำแหน่งคนขับครับ
So I melted, I fell right through the cracks.
นี่ครับ
Now I'm trying
เจ้า processor Alpine นี่ต้องยอมรับนิดนึงครับว่าในช่วง recall เนี่ยมันยังเงียบไปแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่มลดเสียงนี่หน่อยครับ
and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn.
เลือก volume ได้ทั้งสองทางครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยแบบนี้ หรือที่ processor ก็ได้ครับ
No more.
อ่าลองฟังเพลงครับ อยากให้ฟังรายละเอียดของเสียงจริงครับ เสียง Triangle เสียง Snare เสียงชุดกลองนะครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
นัก ร้องครับ นัก ร้องอยู่ตรง กลางนี่เลยครับ
I fell right through the cracks. Now I'm trying
โอเคเดี๋ยวเพลงเน้นเพลง test เลยดีกว่าครับ ก็ต้องยอมรับว่าแอบหงุดหงิดนิดนึงครับ ใครที่ต้องรักใน Alpine จริงครับ กับคุณภาพเสียงครับ มันออกจะไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนพวกจอ Android ครับ นี่ครับ เพลง test เลยครับรายละเอียดครับ การเทแชมเปญบรรยากาศของห้องจัดเลี้ยงแบบนี้
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。
โอเค อีกสักเพลงครับ
而答案。
เพลงนี้เทน test เบสครับ แล้วที่สำคัญคือเจ้า Alpine ตัวนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเบสได้ครับ อ๋อแต่ผมจำผิดครับ ก็คือเรามี processor แล้วนะครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะมาเลือก option อยู่ในนี้ได้ครับ นี่ครับ ฟังก์ชันของ อี คิว เลยครับ ทุกอันครับ แต่ Channel ครับ เลือกได้หมดเลย รวมถึง Time Delay พวกนี้ด้วยครับ สามารถเลือกได้หมดครับ โอเค เดี๋ยวขออีกสักเพลงครับ อยากให้ฟังเสียงเชลโลจริงๆครับ
你走了，别回头，
นักร้องครับ อยู่ตรงกลางเลยครับ
那样我会将你挽留。
แล้วสังเกตนะว่า ความพิเศษของ Tweeter ตัวนี้ครับ
今夜微风轻轻吹，
รายละเอียดเสียงครับ เขาลงได้ เขาเรียกว่าไงฮะ
我的泪
ขึ้นได้สูงมากครับ มากกว่ายี่สิบห้ากิโลเฮิรตซ์อีก
孤单的流。你走了，别回头，
สังเกตนะว่าเพลงนี้ถ้าฟังดีๆเนี่ย
就当我们断了以后。从此我再没有伤
มีนักร้องสองคนนะครับ คนหนึ่งเนี่ยร้องอยู่นี่ครับอีกคนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านนี้
悲，
แล้วลึกเข้าไปหน่อย
永远有温柔包围。今夜我可以喝醉，
ลำโพงตัวนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่า
也可以找一个理由不回。
ไม่ต้องมาเกิดความรู้สึกแยกแยะครับ คือเขาร้องมาปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่า
今夜我一定要喝醉，也可以不用再等你安慰。风轻轻吹，我无语自卑，好像是漆黑的夜没有。
มันแยกกันแบบนั้นเลย โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าชุดนี้ครับ ผมแนะนำอีกชุดหนึ่งครับ ใครที่คิดว่าใช้รถ Alphard รุ่นนี้ครับ แล้วต้องการคุณภาพเสียงที่สุดยอดแบบนี้นะครับ ตอบโจทย์ทุกตำแหน่งคนนั่งก็ได้นะครับ ชุดนี้นี่ผมเรียกว่าเป็น super high-end ชุดหนึ่งจริงๆ แล้วจูนด้วยมือถือแบบนี้เลยครับ นะครับ ก็ใครที่สนใจครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ Mirage Audio ครับ